โอ้ฟังเด้อหมอลำบาสิเว้าสู่ฟังเหล้ามันบ่ดีแต่ว่าเจ้าว่าดีเอาก็สิเถียงอยู่แว่งอยู่วันจังค่ำนั่นล่ะ
ไปสิไปหากินอีกอยู่นี่ สิไปหากินอีก
โอ้ยพี่น้องเอ๋ยน้ำเปลี่ยนสีได้กี่ขึ้น กลืนลงของสังมาไง มีงานน้อยงานใหญ่หากบ่มี สิ่งมูนี้สีสันห้างบ่ยังกายสิ่งน้อง
นี่อันนี้เจ้าเว้าเธอ
มากินดีคักหาย บ่เปิดนายแหนงสังยามเมามาเสียงดังผู้เพิ่นฟังบ่เป็นกาว
บ่ว่าจะกินข่อยสิอาบปุ่นบ้านเนี่ย อา
ลีดเหล่าข่าวยามมันขึ้นบ่มีกลัวเห็นแล้วไปว่าแต่โตนี่ไง เป็นไปเบิดเด้อสู่บ้านมาหันกาท่าต่อยตีเด้น้อ
เอ้ยบ่ย่านหยังแล้วนะเว้ยข่อยบ่ย่านหยังแล้วบ่ย่านหยัง
ง ยามมีงานจนปนปี
ข่อยย่านแต่โรงงานมันปิด
แผ่นดินไงปันเป้าเผาผู้คนเมาสั่งลืมเลือนน้ำเปลี่ยนสีดีกี่พุง
เฮ้ย มาละอ่อนซ่อนผู้ใด
กลืนลงพุงลงใส่ตับไตบ่เหลืออยู่
กินข้าวกะแซบกึบก็ไปกินข้าวแซบกึบก็ไปกินข้าวแซบ
มันเป็นหน้าหัวทูผู้มองเห็นบอกว่ารับบ่ได้คือเป็นหายนายผู้ทำ คือเป็นหายนายผู้ทำ ฆ่าแล้วฆ่าแล้ว คือเป็นหายนายผู้ทำ
ตะกำ
ลงย่ำย่ำย่ำย่
ย่ำ
คือเป็นหายนายผู้ทำ คือเป็นหายนายผู้ทำ
ย่ำตี
คือเป็นหายนายผู้ทำ
อ่านว่ามันว่ามันเจ้าหรือข่อยเมานี่
ผู้ใดไปเตะปลักไฟจะได้หลวมปลักหลวมสิ
ผู้ผลิตแห่งตอกย้ำ
ไฟตกไฟตก
ผู้ปริแห่งตอกจำ
ไฟตกไฟตก
ขอ ขออภัยพี่น้องเด้อ
ขออภัยหลายๆแผ่นเสียงตกลง
ท่านข่อยได้สักข่อยได้สะกิดเอาหันผู้ใดเมา
ผู้ผลิตแห่งตอกย้ำสังคมต่ำขาดความดีเอาผ้าสีมาบังตาอ้างเหตุผลน้ำมาใส่
เออ บ่สนใจคืนภาษีให้แก่รัฐบาล
มีงานใส่ไปถึงหันเป็นสีสันบ้านเออเพิ่นว่า
มวนฟ้อนฟ้อนอย่างเดียว
สีขาวแดงสังมีคาตัดลงไปแต่ละกง ลงถึงท้องพองกะบา
ลี่ข่อยแห่งมักลี่พุ่นข่อยมักลี่หูพุ่น
ย จากว่าน้องเลอาย หากได้ใส่บ่มีหนีสิบสองปีก็ยังเมาคิดบ่เหงาสมัยนี้
ข่อยสิลงไปโตนพุ่นมองในมันมีเรานั่นวิสิกินเฮ็ดหยัง
บอกเคยมีแต่หลังพุ่นบุญปางใดคือทรงมวล
ม่วนแล้วเนาะ ข่อยม่วนเนาะกินเหล้าแหม
บ่มีแนวให้ปันปวนนั่งฟังลำหมดจนหอดมือเศร้าบ่เศร้าไว้ดอกคืนคืน สุมือนี่ถึงพองละพองถืนพองวิ่งเลียนหนีความตายสังคมไทยสิลามลุกตำไฟกองหาง ไผสิมาเป็นคนอุ้มสังคมไทย ให้พ้น บ่วง
กินเหล้าซื่อๆแหม
มนุษย์เท่าเป็นบ้าปวงปวงชาวไทยใจเจ้า เพียร ดีกรีเพียนเปลี่ยนขาคน
ว่า
ละนอนี่
เจ้าเนาะ
มันบ่ดีเด้แบง
โอ้ยเจ้าอย่ามาหาบังสัน
เรา เอามันดีแบบใดของเจ้าเอาลงมาเบิ่งดูกันว่าเราดีเอา
เพิ่นส่งจดหมายมาให้ข่อยเลย
เอา
ความดีของเรานี่ล่ะอยู่ในนี่เลย
เอาอยู่ในนี่นะเอาลองว่าเบิ่งดู
เปิดภาษาอ่านเบิ่งกระดูว่าซั่นข่อยสิขออนุญาตบาดข้ามเจ้าเด้ออ้ายเปิดภาษาอ่านเมื่อ
เอาเอาว่าดู
เลี้ยงกัน
คุณก็เจ้าว่าโทษจังสี่จังสั่นมีบ่มีหอดคุณค่าว่าข่อยจะว่า คืออะดอกตัวนึงนี่เนาะ
มีจังไหนกูล่ะ
ใส่
ค่านั่นน่ะ
โอ้ยมันบ่แม่นคุณค่าแต่คุณค่าคุณค่า
โอ้ยติดหน้า
เราว่าค่อยนี่ว่าไม่มีคุณนะ
อ๋อเหรอนึกว่ามีขาตะไคร้สันดอก
ค่อยว่ามันไม่ใช่
เอาลองมาบ้างดูมันดีมองใดเรามันดีมอง
แม่ยังเหี้ยไปวนว่าเขา
เอาไปยัง
ใด
เนี่ยไปขี้เราเนี่ย
ไงมาแล้วมาแล้ว
นี่เป็นตัวอย่างอายของข่อย อายอย่า เออเอออยู่แม่เพียอยู่เพีย
มาพี่มาพี่
ข่อยอยู่เพีย
คอย
เอาเอาว่าดูว่าดูมันดียังไงเรา
ไอ้อ้วน
อายเจ้าสิไปหยังพูน
อันนี้เขาไม่ได้อ้วนอ้วนหัวนี่อ้วนยังนี่
เอาไอ้หมอแค้นมาเบิ่งกันนะข่อยสิเว้าให้เจ้าฟังว่า คุณ คุณของการเป็นโทษก็มีเอา
คุณก็มีโทษก็มี
คุณของการเป็นโทษก็มีเอาข่อยก็เอาตัวไปจังซั่น คุณน่ะประโยชน์มันว่าจังซี่เด้
มันหล่นเฟรมเลยมันนั่งหล่นเฟรมเลย
พี่น้องเอ๋ย เว้าเรื่องคุณของเราถ้าฟังเอาผู้ชอบดื่ม
เอาเบามาดูเบามาเบิ่งดูมันมีคุณจังได
ซึม มาคือน้ำสางไหลมาเลีย อาจแห้งดีพี่เอ้ยแพงมาเรื่อยไหลมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลย เราแม่โขงวิสกี
โอ้มันล่ำหากินอย่างเดียวไอ้เนี่ย
เราแม่โขงลี่เจมซี่เฮ้ยข่อยบ่ยาน สาธุ ว่าแต่โง่ลงทอง เราแม่โขงวิสกี้บ่เลือกที่บักสองสาวถึงเราขาวบักสาธุ ว่าแต่โง่ลงทอง ทั้งสมองมึนซา อือ
คือเฮ็ดให้ดังข้างเดียวบัดนี้
แม่นบ่อาจารย์บาทเนาะมาเนาะไอ้อ้วนเนาะจุดทั้งสมองมึน ซา
ได้ละเลี้ยวเลี้ยว
หูตา
ข้างนี้คือบ่ดังบัด
กระสวง วะ เห็นบอกตาคอย เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังแดดกระบ่ย่านกลางคืนเบิ่งหมอลำสอดแกง
เป็นโรคตับตายได้ไหม
ฮือตับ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 ข่อยบ่ย่านพ่อเมียดบื้อ
เอ้ยคือบอกถึงใจแต่หมอล
ทั้งสมองมึนซาหูตากะ หูตากะสว่างเหลียวเห็นทาง นั่นกะกวงคนทวงคนทวง คนทวง
ผู้ไหนเตะปักอีกแล้ว
วนหัวก็ดีแล้วสายปากทาง
คน
ตั้งคุณถอดปากเข้า
โอ้ยนอกก็บ่บอกว่าจะบ่อะก็ละคนทวงคนทวงอยู่จังสั่นอยู่ แล้วแงวแล้วคนทวงโอ้มาแล้วมาแล้ว นี่ละ อาจารย์น้อยเราแก่คอยให้เล่าไปตั้งแต่เศร้าว่างั้น
อยากไปมึงหากวนนั่น
ไปตั้งอาจารย์สองก็กึบกึบกึบเข้าไปสามกึบ
ผู้ใดคือมากวนนั่น
เราหลงแล้วเสียบเสียบบ่ถือถอดบ่ถือเสียบบ่ถือ ขาดหายไปเอาว่าไม่เป็นกระดือ พี่น้องเอ๋ย เว้าเรื่อง เว้าเรื่องคุณของเราถ้าฟังเอาผู้ชอบดื่ม ซึมมาคือน้ำสางไหลมาเลี้ยปัดแหงดีพี่เอ๋ย โอ้นั่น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 โอ้ยไอ้ไอ้ใจเย็น
นี่ล่ะมันบ่ดีจังซี่ล่ะเราอ่ะ
เราแม่โขงวิสกี้
พอลูก บักเลยสุกกูหัน โอ้ย ผู้ใดเนาะบาด ไปสุก โอ้ยมา
บ่
กู
แล้ว
เลือกที
นี่ยังบ่นี่กูนี่ละสุกอ่ะ
่ บักสองสาวถึงถึงเหล่าขาวบักสาธุ
กูนี่ละสุกอ่ะ
ว่าแต่โง่ลงทอง
มาฟังลำน้ำกันครับ
ทั้งสมองมึนซา หูตากะสว่าง
อย่ารีบไปครับ
เหลียวเห็นทางนั่นกะกวง คนทวงกะบ่อายดอกอายเอ้
แม่นล่ะมันเมาแล้วมันเมาแล้วมันบ่อายผู้ใดดอก
ย บ่ว่าน้องและอาย บ่ว่าน้องและอาย คันได้หายบ่ลืมกันสร้างสัมพันธ์ทำไมตี สร้างสังคมไว้ บ่ว่าไทยหรือแมวแก้วยวนฮอดฝรั่ง
แก้วยวนยวนบ่แม่นยวนเด้อ
บ่ว่าไทยหรือแมวแก้วยวนฮอดฝรั่ง
เออ
มักจังสีที่อาย
นั่นล่ะ
ประเทศพังกะกู้ได้สมัยนั้นแม่ยาโม
เอาแม่นอีหลีแม่นตัวละแม่แม่ยาโม่เอาเราไป
เราเอาเราไปสู่เลย
โอ้แม่นอีหลีอ่ะ
กู้ชาติได้เลยม่อมเราเลยเจ้าเห็นหรือยัง
คืออะคืออะคือบาดเนี่ย
ตายเบิดกองทัพเลยเจ้าเห็นบ่ นี่ละคุณของเราคนโศกันต้องมีเรา
แม่นอีหลี
สีเมาเมา เว้า กะคอง ดันละ เนี่ยมัน
เป็นหยังล่ะเป็นหยังล่ะ
เอามาจากโปกเลยนะ
เออมันบ่พอได้น่ะนะ
มาเลย มาจากโปกก่อน
เออถ้าก่อน
มีงานแต่งงานดองยานแต่หมองมนเศร้า ขันแม่เล่าแม่นบ่มี ว่ามาเพียงตอนนี้ มันคิดอยา
อีพอได้หลายแล้วล่ะ
ก
โอ้ยมันล้ำหากินเด้อแบบเนี้ย
เบาแต่เพียงเท่านี้มันคิดอยากน้ำลายไหล ฟาดลงไปจักกือฟาดลงไปจักเป็ก
เอามามามาให้แก้ได้เนี่ย
เออสมแขว
จังสิมี
สิมีแห้งทอง
แหงถอ ทออออทอง
เอาเอาเอา เอาเอาพูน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 แบงอยู่พูนแบงอยู่พูน
เขาเอิ้นว่าสมแชวสมแชว
สาธุเด้
ไม่หยังเลย
อขอขอบพระคุณ
เอ้ยยักโบกยักโบก
เออ
ดีตัว
ยักโบก
กินแล้วก็ฮักกันแพงกันตัวกินแล้วก็ฮัก้แพงกัน
อุ ยกินหอมห่วยห่วย
เอาไป
ไอ้อ้วน
โบกหนึ่งหูสั้น ก็ได้โบกได้แล้วนี่ ยักเย็ก
อาจารย์บาดซอยข่อยแน่จักหน่อยโอ้ย
จะคืนมากเกินต่ออยู่พอไป
กินแล้วภาคภูมิใจ เพราะเราไม่ได้ซื้อ เอง
โอ้ย
เว้าจังสั้นความนั่นความนี่เว้าไปทั่วทีบทั่วแดนเมา
เดินยก
เอาดิ
มันบอดีจังสันจังสี่สุราเหล่าสาโทกินเราเมาแห้งเมาแห้งมวนกินเท่าใดแห้งอ้วนกินหน่อยต่อยโซ่
อ่าเออเออเออ
อืม เห็นไหมนั่นน่ะแห้งอ้วนคืนไอ้อ้วนข่อยบ่ใจเย็นไปเจ้าอย่า เจ้าอย่าไปหัก
อ้วนแดนดอกคูณ
ระวังเด้อระวัง
เจ้าไปหักใส่เจ้าไปหักใส่กระปังกระปังฝรั่งข่อยเลยหมาฝรั่งข่อยสิไปกินอยู่หัน
จานอ้วนก็แต่งตัวเท่แท้มื้อนี้
ข่อยเสียดายข่อยเสียดายข่อยเสียดายก้อยซีน
ไปคืนพุ่นก็ได้พุ่นอ่ะ
ไอ้อ้วน หักใส่กระปังอยู่หันเลยเด้อ
ช่องว่างมีให้อยู่